สวัสดีครับน้องๆและเพื่อนๆของตันโจหัวจิ๋วนะครับ วันนี้จะพามาดูผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับผม
Okay.
เป็นผลไม้ที่หาซื้อและหากินยากครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ที่อยู่ตรงหน้านี่ก็คือชมพู่มะเหมี่ยวนะครับผม อันนี้เป็นผลอ่อนที่ยังโตไม่มากนะครับ นี่ฮะ แรกๆจะสีเขียวๆนะครับตอนเด็กๆแต่พอผลเริ่มแก่แล้วก็จะสีแดงๆนะครับผมนี่ครับอันนี้ผลอ่อนที่เพิ่งเกิดได้ไม่นานนะครับ และอันนี้น่าจะสุก กินได้แล้วนะครับเพราะว่าผลสีแดงจัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับลูกใหญ่สีแดงเลยนะครับ นี่ฮะ เห็นเขาบอกว่ามีรสชาติที่ เปรี้ยวหวานอร่อยนะครับผม เดี๋ยวจะลองเด็ดมากินนะครับ นี่ฮะเด็ดสดๆจากต้นเลยนะครับ นี่อีกลูกหนึ่งนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับสองลูกครับผมเห็นบอกว่าสรรพคุณของมะเหมี่ยวนะฮะช่วยย่อยอาหารขับลมช่วยแก้เจ็บคอขับเสมหะนะฮะบำรุงเลือดนะครับ ลดอาการเลือดออกตามลายฟันนะครับแล้วก็มีแคลเซียมสูงเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ครับลองปอกลูกแรกให้ดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงอันนี้ปอกแรงไปนิดนึงนะครับทำให้ผ่าเม็ดตรงกลาง แตก นี่ครับเนื้อข้างในครับ หวานครับหวานอมเปรี้ยวอร่อยครับผม เดี๋ยวเรามาดูลูกที่สองนะครับ อันนี้จะปอกแบบไม่ให้เม็ดแตก ให้เห็นว่าเม็ดมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ครับ นี่ลูกที่สองปอกแบบเม็ดไม่แตกนะครับผม เห็นไหมฮะสวยงามหวานอร่อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปหาซื้อกินนะครับสรรพคุณดีสวัสดีครับ